สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยว แก่งสะพือต่อนะคะ เพราะเมื่อกี้เราไป งานอะไรวะ แม่เราไปงานอะไรมา
งานควาย
งานควายมา เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวแก่งสะพือต่อนะคะ ไปกันเลยค่ะ อะไรหันดีอยากเล่นเหรอ
อยากเล่นอยู่วะลองไปบัง อ่ะ เล่นได้แต่ว่าตัวเปียกนั่งหลังคนเดียว
อย่างนี้น่าเล่นนะเนี่ย มาค่ะทุกคน ตอนนี้เราถึงกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่แก่งสะพือมีเล่นน้ำได้ด้วย นี่ทางลง ทางนี้จริงๆเหรอคุณเบ้
แม่ไปเรื่องของคุณเจ้า ลงเล่นมา
มันมีทางลงดีๆนะทำไมเราไม่ลงดีๆ คุณเบ้
แสนจะต้องน้ำด้วยแสน
ขาไปจุ่มๆนะ รองเท้าคู่นี้มันโคตรดีจริงๆ มาค่ะตอนนี้เราถึงกันที่แก่งสะพือเรียบร้อยแล้วน้ำน่าเล่นมาก อย่างนี้หนูจะเล่นอยู่
ลงเลยแต่ว่านั่งหลังนั่งเดียว
นี่อู้น่าเล่นมากคุณเบ้ น่าเล่นนะเนี่ย แม่ถ่ายรูปไปหน่อยดิ แม่เอากล้องหนู เดี๋ยวขอตัวไปถ่ายรูปกันก่อนนะคะ เป็นไงแม่น่าเล่นมากเลยเนี่ย
แสนดีไปเล่นไปถอดกางเกงออก
อยากเล่นน้ำหรือเปล่า
ไปเสือสันในมา
ไม่มีชุดเปลี่ยนนะ ไม่บอกว่าตัวนี้น่าเล่นกว่าตั้งเยอะเนี่ยดูดิ ไหนดูน้ำดิ น้ำก็เย็นๆ น่าเล่นอ่ะ
แสนดีสิเล่นน้ำใหญ่ อันนั้นถือกล้องให้เขาถือกล้อง ฮะถือกล้องเขาฟังสิเล่นน้ำ
ไม่เล่นใครบอกว่าหนูเล่นจ๊ะไม่เล่นจ้า
แบบนั้นเห็นไหม
อย่างนี้ก็น่าเล่นอยู่แต่แบบแม่ไม่เล่นหนูก็ไม่เล่นอ่ะ
ถ่ายภาพรวม
ถ้าแม่เล่นหนูก็เล่น
ไปหาจุ่มน้ำหันไป แล้วแสนดีมานั่งอยู่เลย นี่ตาม
มีคนเล่นมากมาย น่าเล่นอยู่ หนูไม่เล่นหรอ คุณแม่อะไรไงเนี่ยคุณแม่จะเล่นหรือไง
จับปลา
หามุมถ่ายรูปก่อนถ่ายไงดี แม่คุณแม่ถ่ายรูปให้ลูกหน่อย
ปลาแล้วนี่เบิด
ยายลงเรียบร้อยแล้วตอนนี้กันลงกับหลาน ส่วนเราไม่เล่นค่ะ ไม่อยากตัวเปียก เอา ยังไงคนนี้ใส่ผ้าใบลงน้ำเนี่ย ถือกระเป๋าก่อน เดี๋ยวหาย เอาหมูปิ้ง ยังไงคุณพี่เมื่อกี้ลงไปเมื่อกี้ไปนั่งถ่ายรูปด้วยนะคะ สวยอยู่ บรรยากาศดีมาก ระหว่างทางมันก็จะมีแบบ มีของขายนะคะ ต่างๆ แต่เราไม่ซื้อ อุ๊ย รองเท้าคู่นี้มันทนมากเลยอะ ยังไง แม่จะเล่นปะเนี่ย แต่น้ำมีน่าเล่นนะ พูดถึงถ้าเมื่อวานมาตรงนี้หนูก็เล่น
ตรงนู้นน่าเล่นกว่าตรงนี้มันถูกกระปรก แม่หันหน้ามานี่นะ ไทยลูกไทยลูกแสนดี
แดดร้อนอะ
หันหน้ามายังยิ้มยิ้ม
เดี๋ยวเราไปอยู่ตรงนู้นกันดีกว่า ร้อนเหลือเกิน ไปค่ะ ร้อนมากเลยค่ะ วันนี้คือผจญภัยสุดๆรองเท้าหนูคุณเบ้ รองเท้าก่อน บรรยากาศก็ดีนะคะ มีคนเขาก็จะแบบ มากินอะไรต่างๆที่นี่ หาอะไรกินนั่งแบบชมวิว นี่ นั่นเขาถ่ายรูปกันอยู่ ส่วนเราได้รูปแล้วพอ เหนื่อย ไปค่ะ เดี๋ยวมาดูกันต่อว่าจะเป็นยังไงนะคะ แก่งสะพือก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะมีน้ำให้เล่น เขาก็จะเปิดให้เล่น แล้วก็มีของมาขาย แบบเล่นน้ำหิวๆก็สามารถซื้อได้ นั่งกินลมชมวิวตรงนี้ได้นะคะ ถ้าเมื่อวานพามาเล่นตรงนี้หนูก็เล่น เล่นน้ำเรียบร้อย หนูนั่งก่อน มีพักพิง คือร้อนเหลือเกิน หาที่นั่งก่อนนะคะ คือร้อนมาก วันนี้เท่ากับว่าเราผจญภัยสุดๆ ตั้งแต่เช้าออกมาตั้งแต่9โมงตอนนี้ บ่าย3แล้วบ้าง บ่าย3แล้วมั้ง คิดว่าร้อนมากนะคะ วันนี้ แต่ว่าเราก็คือสู้กันสุดๆ มันเห็นมีปะ นี่ ใส่หมวกนะคะ วันนี้คือต้องใส่จริงๆ ไม่ใส่ไม่ได้จริงๆ ร้อนมากคุณเป๊ะ นู่นยายกับหลานเขา โน่นเขาเล่นกันอยู่ตรงนั้น ส่วนเราอยู่ตรงนี้คนเดียว ร้อนน่ะ แต่ถ้าเมื่อวานพาแบบมาตรงนี้หนูก็เล่นนะ แต่วันนี้คือชุดไม่ได้คิดว่าจะมาเล่นน้ำไง
โอ้อากาศร้อนๆครับ มานั่งอยู่ริมน้ำเย็นๆ นี่ฮะ คนเล่นน้ำหลายครับมัน วันเสาร์
ก็เดี๋ยวเด้อ
เลี้ยวแล้วบ่ไป แม่เฒ่าผมเปียกแล้วครับลงเล่นน้ำโอ้
เกือบไผล่ะ แสนดีเกือบเสียบ่
เย็นปะ เออ
คุณป้าได้ ฮะ บ่อาบน้ำบ่
ป้าอยากอาบอยู่บอกไม่เอาอยากอาบแล้ว
น้ำมูลนี่นี่บ่น้ำเกลือนนี่ บ่อีกฝั่งอ่ะ
ไปงั้นกลับไป
บ่นั่งหา
กลับครับทุกคน โอ้วันนี้อุณหภูมิ 42 องศา ร้อน ให้ขอบคุณเงินได้ เอาตังค์มาทอนด้วย จักบาท เป็นไงบ้าง นะ กินส้มตำมาเหรอ ไม่กินเราก็กินส้มตำ เป็นกระเพาะหรือเปล่า ไปที่หลบ ไป